คำพ้องเสียง
คำพ้องคำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียงพ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรีสระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลาหน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูปลาลาลา ลาลาลาหน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้องคำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียงพ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดีศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลาออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียงลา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 ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
สวัสดีครับน้องๆ ลองดูประโยคต่อไปนี้ แล้วสังเกตนะครับว่าแต่ละประโยคมีอะไรที่เหมือนกัน คุณยายมีความสุขที่ได้รับประทานมะม่วงสุก ฉันรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วจึงล้างรถให้คุณพ่อ เพลินเก็บที่คั่นหนังสือที่ขั้นบันได คุณย่านั่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้า แมวเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ เรามาดูกันนะครับว่าประโยคเมื่อสักครู่นี้มีอะไรที่เหมือนกัน ประโยคแรกที่ว่าคุณยายมีความสุขที่ได้รับประทานมะม่วงสุก มีสิ่งที่เหมือนกันคือความสุขกับมะม่วงสุก ออกเสียงคำว่าสุขเหมือนกัน ประโยคที่สองฉันรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วจึงล้างรถให้คุณพ่อ สิ่งที่เหมือนกันคือรดน้ำกับล้างรถ ออกเสียงคำว่ารถเหมือนกันครับ ประโยคที่สามเพลินเก็บที่คั่นหนังสือที่ขั้นบันได สิ่งที่เหมือนกันคือที่คั่นหนังสือกับขั้นบันไดออกเสียงคำว่าขั้นเหมือนกัน ประโยคที่สี่คุณย่านั่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้าสิ่งที่เหมือนกันคือคุณย่ากับสนามหญ้าออกเสียงคำว่าหญ้าเหมือนกันครับ และประโยคสุดท้ายแมวเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์สิ่งที่เหมือนกันคือสัตว์กับซื่อสัตย์ ออกเสียงคำว่าสัตว์เหมือนกัน คำที่น้องๆเห็นในประโยคนั้นเราเรียกว่าคำพ้องเสียงครับ คำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและมีความหมายไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างคำและความหมายของคำพ้องเสียงกันนะครับ เช่นคำว่าทุกข์กับทุกข์ ทุกข์หมายถึงทั้งหมดเช่นเราทุกคนเป็นคนไทย ทุกข์หมายถึงความยากลำบาก กลกับกล กลหมายถึงชื่อมาตราแม่กล กลหมายถึงการเล่นลวงตาให้เห็นเป็นจริง กรรมกับกรรม กรรมหมายถึงงอนิ้วเข้าจดอุ้งมือ กรรมหมายถึงการงานการกระทำ ไม่กับไม่ ไม่หมายถึงคำปฏิเสธ ไม่หมายถึง ลุก เผา ภูกับภู ภูหมายถึงชื่อถั่วชนิดหนึ่ง ภูหมายถึงแผ่นดิน เมื่อน้องๆได้รู้จักกับคำและความหมายคำพ้องเสียงกันแล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆแล้วเรามาทบทวนคำพ้องเสียงกันนะครับ คำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและมีความหมายไม่เหมือนกันเช่นคำว่าทุกข์กับทุกข์ กลกับกล กรรมกับกรรม ไม่กับไม่ ภูกับภู ข้อสังเกตคำพ้องเสียง ในภาษาไทยมีพ้องเสียงเป็นจำนวนมากจึงจำเป็นต้องมีหลักในการสังเกตคำพ้องเสียงเพื่อจะนำไปใช้ให้ถูกต้องโดยดังนี้ พยัญชนะต้นเสียงเดียวกันอาจใช้รูปพยัญชนะต่างกัน พยัญชนะท้ายเสียงเดียวกันอาจใช้รูปพยัญชนะต่างกัน พยัญชนะท้ายอาจมีรูปสระกำกับอยู่ด้วยในบางคำแต่บางคำก็ไม่มี พยัญชนะท้ายอาจมีพยัญชนะตามมาโดยไม่ออกเสียงในบางคำแต่บางคำก็ไม่มีพยัญชนะตาม ตัวการันอาจมีในบางคำแต่บางคำก็ไม่มี ตัวการันอาจมีสระอยู่ด้วยหรือไม่มีก็ได้ สระเสียงเดียวกันอาจเขียนต่างกัน วรรณยุกต์เสียงเดียวกันใช้เครื่องหมายวรรณยุกต์ต่างกัน ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
เติมคำต่อไปนี้ลงในประโยคให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับ คุณยายมีความสุขที่ได้รับประทานมะม่วงสุก ฉันรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วจึงล้างรถให้คุณพ่อ เพลินเก็บที่คั่นหนังสือที่ขั้นบันได คุณย่านั่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้า แมวเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ เสียดายจังครับ เวลาหมดซะแล้ว ไว้ครั้งหน้าเรามาดูเรื่องคำพ้องรูปกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ